สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันนะครับเมื่อวานเนี่ยเราเนี่ยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตบนเรือค้าทาสไปแล้วใช่ไหมครับแล้วผมเนี่ยนะครับก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์มาครับแล้วก็เจอนะคอมเมนต์ที่หลายๆคนเนี่ยต้องการอยากรู้มากๆเลยจริงๆอ่ะนั่นก็คือเรื่องของคุก Gulag ครับคุก Gulag มันคืออะไรกันแน่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำขอที่ขอผ่านคอมเมนต์กันมามากมายหลายท่านเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไหนๆเมื่อวานมันก็เป็นเรื่องของเรือค้าทาสแล้วใช่ไหมครับวันนี้เรามาทำเกี่ยวกับเรื่องคุก Gulag กันดีกว่าว่ามันมีที่มาเป็นยังไงมันคืออะไรกันแน่ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปเริ่มรับฟังกันได้เลยคุก Gulag นะครับถ้าเกิดจะให้พูดอธิบายกันสั้นๆเนี่ยมันนะครับเป็นชื่อของคุกของสหภาพโซเวียตครับที่ถูกสร้างมานะครับตั้งแต่ปี 1919 เลยซึ่งปีนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นปีแห่งการก่อตั้งสหภาพโซเวียตนั่นเองครับ 1919 คำว่า Gulag เนี่ยนะครับมันเนี่ยไม่ใช่ชื่อของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งครับแต่ว่ามันเนี่ยนะครับเป็นชื่อของคุกประเภทนี้ครับซึ่งไอ้คุก Gulag เนี่ยนะครับมันแตกต่างจากคุกทั่วไปยังไงอะหลายคนคงอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นคุกที่ดังขนาดนี้คุก Gulag เนี่ยคือว่าเลนินเนี่ยนะครับเขาตั้งใจสร้างคุก Gulag ออกมาเพื่อเป็นที่สำหรับการกักขังอาชญากรทั่วๆไปเนี่ยนะครับกับพวกคนรวยในสังคมชั้นสูงนะครับหลายคนคงอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าแค่รวยนี่ก็โดนจับแล้วเหรอจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแค่รวยเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้โดนจับหรอกครับแต่ว่าพอตอนก่อตั้งสหภาพโซเวียตเนี่ยประชากรทุกคนเนี่ยนะครับต้องสละทรัพย์สินมาให้ทางการครับผมถ้าใครนะครับที่ยอมสละทรัพย์สินแต่โดยดีก็ไม่โดนอะไรหรอกครับแต่ถ้าคนรวยคนไหนเนี่ยนะครับที่ไม่ยอมสละทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยออกมาให้ประเทศชาติเนี่ยนะครับนี่แหละครับจะต้องถูกสั่งเข้าไปในคุก Gulag ทันทีแล้วคนที่มีทรัพย์สินคนรวยเนี่ยนะครับภาษารัสเซียเนี่ยเขาจะใช้คำว่าคูลากครับชื่อนี้เลยกลายเป็นชื่อที่คุกเนี้ยถูกเรียกไปโดยปริยายครับผมโดยที่คุกนี้เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยเลนินเนี่ยสร้างมาเพื่อจะเป็นค่ายแรงงานครับผมโดยที่คนที่โดนเข้ามาในคุกเนี้ยจะต้องกลายเป็นแรงงานอุตสาหกรรมของสหภาพโซเวียตนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสิ่งต่างๆหรือว่าการขุดเหมืองหาแร่ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ค่ายพวกนี้มักจะถูกตั้งอยู่ใกล้ๆกับแหล่งทรัพยากรต่างๆนะครับผมในยุคของเลนินเนี่ยนะครับคนที่ถูกเข้าค่ายแรงงานเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะอยู่กันไม่กี่ปีหรอกแต่พอเลนินเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับมันก็เป็นยุคของสตาลินครับท่านผู้นำเนี่ยนะครับได้เปลี่ยนค่ายแรงงานเนี่ยให้กลายเป็นค่ายเชลยครับผมแต่ไม่ใช่แค่เชลยสงครามนะครับเชลยทางการเมืองด้วยซึ่งการเปลี่ยนคุก Gulag เนี่ยนะครับเป็นคำสั่งแรกๆของเขาเลยเมื่อเขาได้มีอำนาจขึ้นมา ซึ่งยุคนี้แหละครับที่ประชากรในคุก Gulag เนี่ยมากขึ้นมาหลายเท่าตัวหลายสิบหลายร้อยเท่าเลย พร้อมกับจำนวนคุกนะครับที่เพิ่มขึ้นทั่วประเทศ ใครนะครับที่ถูกทางการกล่าวหาว่าเป็นศัตรูของรัฐไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยนะครับจะถูกส่งเข้าคุก Gulag ทันที โดยที่ปราศจากการไต่สวนคดีด้วยนะครับ ซึ่งส่วนมากคนพวกนี้ก็เป็นศัตรูทางการเมืองของสตาลินทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองในพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวกันเนี่ยหรือว่าจะเป็นแม่ทัพนายพลทหารต่างๆเนี่ยนะครับใครที่ดูต่อต้านสตาลินนะครับสตาลินไม่รอครับโยนเข้าคุก Gulag ทันที ซึ่งการเข้าคุก Gulag ของคนพวกนี้นะครับนับว่าเป็นโชคดีนะเพราะส่วนมากเนี่ยจะโดนสอยซะก่อนครับผมโดนเก็บกันหมดเลย และสตาลินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับแค่นักการเมืองกับทหารมันยังไม่พอใช่ไหมจับหมดเลยครับนักวิชาการหมอนักเรียนอาจารย์ นักเขียนนักวิทยาศาสตร์นะครับเข้าคุกหมดเลย เพราะเขาไม่ไว้ใจคนพวกนี้นะครับคนพวกนี้สามารถสร้างกระแสวิจารณ์ต่อต้านสตาลินได้ เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะ เพราะไม่ใช่แค่คนพวกนี้นะครับที่มีสิทธิ์โดนครอบครัวหรือคนใกล้ชิดของคนพวกนี้นะครับก็มีสิทธิ์โดนเข้าคุกได้เหมือนกันพอมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับคุก Gulag ก็ได้มีบทบาททางการทหารอย่างมาก เพราะว่าสตาลินเนี่ยนะครับได้ออกคำสั่งกับทหารทุกคนว่าถ้าเกิดใครก็ตามเนี่ยที่ถอยจากสมรภูมิแม้แต่ก้าวเดียวนะไม่ถูกพวกเดียวกันยิงนะครับก็ถูกส่งเข้าคุก Gulag เนี่ยแหละหนำซ้ำเนี่ยนะครับถ้าใครก็ตามเนี่ยที่ยอมแพ้ต่อกองทัพเยอรมันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ตัวเองนะครับที่ต้องตกไปเป็นเชลยของพวกเยอรมัน ครอบครัวของทหารคนนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับจะถูกส่งเข้าคุก Gulag ครับเรียกได้ว่าซวยมากๆเลยนะเกิดมาเป็นทหารโซเวียตเนี่ยหนีไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้มีแต่ต้องสู้กับตายเท่านั้นครับผมตอนนี้นะครับเราเนี่ยพอจะรู้กันแล้วว่าคุก Gulag เนี่ยมันสร้างมาเพื่ออะไรมันมีไว้ทำไมใช่ไหมทีนี้เนี่ยเรานะครับมาส่องชีวิตคนในคุก Gulag กันว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงนะครับคุก Gulag นะครับเป็นคุกที่ประหลาดที่สุดในโลกเลยผมว่านะเพราะว่านักโทษหญิงชายเนี่ยนะครับอยู่ปนกันพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับนักโทษผู้หญิงเนี่ยเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับอย่างที่พอจะเดากันได้อะเนาะนักโทษหญิงเนี่ยนะครับมักจะถูกล่วงละเมิดทางเพศจากนักโทษชายเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นการข่มขืนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับแล้วไม่ใช่จากแค่นักโทษนะจากผู้คุมชายด้วย จึงทำให้นะครับนักโทษผู้หญิงในคุก Gulag เนี่ยมักจะต้องหาแฟนในคุกเพื่อมาคอยดูแลความปลอดภัยให้นะครับหรือไม่นะครับก็ต้องยอมให้ผู้คุมล่วงละเมิดทางเพศแลกกับความปลอดภัยเหมือนกัน นอกจากผู้หญิงเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยก็ยังต้องตกเป็นเหยื่อของพวกนี้ในคุกด้วยนะครับเพราะว่าเด็กก็ถูกขังรวมเหมือนกันครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็อยู่ด้วยกันหมดเลย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้ากันบ้างครับคุก Gulag ส่วนมากเนี่ยมักจะตั้งอยู่ไม่ตอนเหนือก็ตอนกลางของประเทศรัสเซียนะครับหรือว่าโซเวียตในสมัยนั้นเนี่ยแล้วมันเนี่ยมีอากาศที่หนาวเหน็บมากๆเลยนะซึ่งนักโทษที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะครับจะมีการได้เสื้อผ้าใหม่เนี่ย ปีละครั้งถึง2ครั้งเท่านั้นเอง แล้วคุณลองคิดดูนะครับ คุณต้องทำงานแรงงานทุกวันทุกวันเนี่ย เสื้อผ้าของคุณมันก็ต้องมีขาดมีเก่าบ้างแหละ แล้วอากาศนะครับที่หนาวจนถึงติดลบได้เลยนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยเลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในคุกนี้ และทุกคนเนี่ยต้องรักษายิ่งชีพเลย ซึ่งเหตุผลนี้เนี่ยนะครับมันทำให้นักโทษเนี่ยไม่ลังเลเลยครับในการที่จะไปเอาเสื้อผ้าของคนที่ตายแล้วมาใส่ต่อ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอาหารการกินกันบ้างครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับขนาดเสื้อผ้ายังต้องแย่งกันขนาดนี้ และในยุคนั้นเนี่ยประชากรโซเวียตธรรมดายังแทบจะไม่มีกินเลยและนับประสาอะไรกับคนที่อยู่ในคุก Gulag ล่ะครับตามกฎแล้วเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยจะได้อาหารวันละ2มื้อครับผม ซึ่งแต่ละมื้อเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆน้อยแบบน้อยมากๆแบบพอประทังชีวิตเฉยๆอ่ะโดยเฉลี่ยนะครับนักโทษ1คนในคุก Gulag เนี่ยจะได้ขนมปังเพียง40กรัมเท่านั้นนะครับต่อ1มื้อมันจะไปพอได้ยังไงน้อยขนาดนี้ แล้วอย่าลืมนะครับว่าคุก Gulag เนี่ยมันไม่ใช่คุกธรรมดาที่เรานอนเฉยๆนะทุกคนเนี่ยยังต้องถูกใช้แรงงานอย่างหนักมากๆด้วยนะในแต่ละวัน เพราะเหตุนี้เนี่ยนะครับมันทำให้นักโทษหลายๆคนเนี่ยต้องพยายามหาอาหารด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูแมลงสาบหรือจิ้งจกจิ้งเหลนอะไรก็ตามที่โผล่เข้ามาตัวเล็กๆเนี่ยจับกินทั้งหมดเลยครับถึงชีวิตในคุก Gulag เนี่ยนะครับมันจะฟังดูเหมือนฝันร้ายเลยใช่ไหมแต่สตาลินเนี่ยนะครับเขาถือว่าคุก Gulag เนี่ยเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาเลยนะเพราะว่าแรงงานจากอุตสาหกรรมต่างๆส่วนมากเลยเนี่ยนะครับมาจากคุก Gulag ทั้งนั้นเลยอย่างที่เราได้บอกไปเนี่ยนะครับว่าตั้งแต่การขุดเหมืองหาเหล็กปลูกข้าวหรือว่าเป็นการตัดต้นไม้เนี่ยนะครับก็มาจากแรงงานคนใน Gulag ทั้งนั้น แล้วโปรเจกต์ใหญ่ต่างๆของสตาลินนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดคลองหรือสร้างทางหลวงสายสำคัญของประเทศสายต่างๆเนี่ยนะครับก็สำเร็จได้ด้วยศพของนักโทษ Gulag นับหมื่นนับแสนเนี่ยแหละครับผมซึ่งการสร้างพวก infrastructure พวกนี้เนี่ยนะครับแรงงานใน Gulag เนี่ยนะครับต้องทำงานกันถึง14ชั่วโมงต่อวันไม่มีวันหยุดนะครับทำทุกวันทุกปีไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะครับในขณะที่ถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรมนอกคุกเนี่ยถ้าเกิดหิมะตกเนี่ยนะครับบางอย่างเนี่ยเขาก็เลิกทำกันไปเขาก็หยุดพักกันแต่ใน Gulag เนี่ยนะครับทุกคนต้องทำงานครับไม่ว่าจะสภาพอากาศเป็นยังไงก็ตามแย่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับเครื่องมือที่ให้ทำงานเนี่ยมันยังห่วยแตกมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นขวานจอบเสียมต่างๆเนี่ยทั้งเก่าแล้วก็พังหมดแล้วแต่ถึงอุปกรณ์มันจะพังเนี่ยนะครับงานต้องเสร็จครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเลยเนี่ยเลยต้องใช้มือเนี่ยนะครับมือเปล่าเนี่ยทำงานในการขุดดินขุดหินไปเรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับถ้าคนในคุกเนี่ยจะอวัยวะชิ้นส่วนหายไปบ้างไม่ว่าจะเป็นจมูกหูหรือนิ้วมือเนี่ยมักจะหายไปในช่วงหน้าหนาวครับเพราะว่าหิมะมันหนาวเหลือเกินจนมันแข็งจนหักไปนั่นเองครับผมแต่ถ้ามาพูดถึงบทลงโทษเนี่ยนะครับมันเนี่ยก็ยังดีกว่าค่ายกักกันของพวกนาซีเยอะเลยนะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเพราะว่าโทษของนักโทษส่วนมากเนี่ยนะครับมันก็จะมีกำหนดเวลาว่าเอ้ยทำผิดเท่านี้ต้องออกเท่าไหร่แล้วส่วนมากเนี่ยจะออกภายในไม่เกิน10ปีครับหรือถ้าบางคนเนี่ยทำงานตามโควต้าแล้วก็อาจจะได้ early release นะหรือว่าปล่อยเร็วกว่าปกติแต่กลับกันเนี่ยนะครับโทษก็สามารถเพิ่มได้นะครับโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้เรารู้ล่วงหน้าด้วยแบบอุ้ยปีหน้าเนี่ยจะได้ออกแล้วดีใจจังเลยพอไปเช็คกับผู้คุมโดนเพิ่มโทษมาอีก20ปี งงเลยนะครับผม ซึ่งนักโทษส่วนมากนะครับพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนโทษเพิ่มขนาดนี้ก็เลือกที่จะหนีโดยการปลิดชีวิตตัวเองนะครับจะได้ไม่ต้องทนอยู่กับไอ้นรกบนดินแบบนี้อีกต่อไปต่อมาเนี่ยนะครับในปี 1953 โจเซฟ สตาลินผู้นำแห่งสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงครับแล้วคนที่จะมาขึ้นบัลลังก์ต่อจากเขาก็คือนิกิต้าครุชอฟครับเขาคนนี้แหละครับที่เป็นคนที่ยกเลิกนโยบายสุดโต่งหลายอย่างของสตาลินนะครับเพราะเขาเชื่อว่าประเทศเนี่ยจะไม่เจริญหรอกถ้าเกิดคนเนี่ยยังเป็นอย่างนี้กันอยู่ซึ่ง Gulag เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่ครุชอฟเนี่ยนะครับได้ทำการยกเลิกไปครับผมนักโทษหลายล้านคนเนี่ยนะครับถูกปล่อยออกมาจากคุก Gulag โดยที่ได้มีคนตายในคุกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับหลายแสนคนเลยทีเดียวตัวเลขที่แน่นอนเนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าข้อมูลส่วนมากเนี่ยนะครับก็ได้หายไปตั้งแต่ช่วงจบสงครามเย็นแล้วครับขนาดเรื่องของ Gulag เองเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะมารู้กันเนี่ยแหละเพราะว่าการจดบันทึกต่างๆเกี่ยวกับคุก Gulag เนี่ยก็ได้ถูกเผาไปครับผมแล้วก็การหาผู้ที่รอดชีวิตจากคุกที่จะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังได้เนี่ยมันช่างน้อยเหลือเกินครับผมแต่ที่เรารู้ได้เนี่ยนะครับคือคุก Gulag เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นคุกธรรมดาครับแล้วก็ถูกลดจำนวนลงไปอย่างมากเลยจนมันเนี่ยนะครับไปหายอย่าง 100% ในยุคสิ้นสุดสหภาพโซเวียตโดยนโยบายกลาสนอตเปเรสตอยกานะครับในยุคของท่านผู้นำมิเคล กอร์บาชอฟนะซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นหลานของคนที่ตกเป็นเหยื่อคุก Gulag เหมือนกันและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนได้ขอกันมาเกี่ยวกับค่ายแรงงานนรกคุก Gulag นั่นเองครับผมถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมเจษต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดู History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ